คลิปนี้สาวบึงกาฬรวบรวมบรรยากาศอยู่ในงานวันเกิดน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านบอสบิ๊กของเราไปพบปะพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงบ่ว่าสิดาราคนดัง พ่อเอกชัยศรีวิชัย มีตั้งแต่คนดังๆพี่น้องเอ้ยอยู่ในงานไปเบิ่งความตาฮักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องเบสคำสิงห์พี่น้อง ตาฮักตาแพงไปเบิ่งคลิปกันจ้า คนดีคนมีศีลก็ว่าได้ สิว่าแซ่อีกแล้วเนาะคันว่ามีศีลบ่ได้แซะไผเดะพี่น้อง คนดีคนมีศีลก็บ่อึดแต่ผู้ฮักผู้แพงเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสก็มีแต่คนอยากคบหาสมาคม บ่เว้าหลายไปเบิ่งคลิปจ้าตาฮักตาแพง
เอาจริงสวัสดีครับ
เอ๊ะ
กล่องใหญ่แล้วเหรอนี่
แมนอีกสามวันเด้อ
เอาจริงดิ
แมน
เพิ่งเซอร์ไพรส์จายาไป
อีกสาม ว้าว
ขนาดบอกหกเดือนอะ
แล้วไม่ไม่อ่านแชทนะ
อ่ะ
เออ
กลัวโดนด่าเพราะว่ากลัว
คุณต้องบอกไม่คุณต้องบอกสิว่าคุณติดต่อเขาได้ยังไง
ผู้ใหญ่บ้านช่วยไว้นะคะทุกคน
ผู้ใหญ่บ้านช่วยไว้เพราะว่าตอนแรกพี่ไม่เห็นแชท
เออ
พี่ต้องไป search แล้วก็เอ้าน้องเจนนี่ add มาตายตายแล้วก็เลยแบบไปอ่านแช ท
TikTok เฟซบุ๊กก็ไม่สนใจอะไรน้องเลย
อีกสามวันไป
ไปก่อน
ไปคลอดเหรอคุณป้าวันนี้มาแสดงความยินดีนะครับผม
ใช่เพราะ
Happy Birthday แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่มาก
อลังการมาก
แหมแต่ละคน
พี่เข้ามาหมู่บ้านจนพี่เขินอ่ะ
ฟังนะ แต่ละคนที่อวยเจนนี่เนี่ย
บ้านใหญ่จริง
อีนี่ก็รวยไม่รู้กี่ล้าน
บ้านใหญ่มากบิ๊ก
พี่ดิวก็กำลังจะขึ้นบ้านร้อยล้าน
เราเขินแล้วเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นกว่านั้นคือนี่ไงใกล้แล้วอีกสามวันจะเห็นหน้าแล้ว
ใช
ได้ใส่ได้ใส่ทุกคนสวยมาก
่ ไม่ใช่ว่าคลอดวันนี้นะ
ไม่แน่นะ
<laughs>
ขอบคุณที่มากันเดี๋ยวคืนนี้สนุกยาว
เดิน เดินทั้งวันใช่ไหมวันนี้
อ่ะถ่ายถ่ายรูปกันหน่อย
ๆ ปกติฉันน่ะไม่เคยเตรียมไวน์เลยนะ
จริงดิ
ฉันเตรียมให้เธอโหลหนึ่ง
อ่ะยิ้มยิ้มหน่อย ถ่ายถ่ายถ่ายคู่กันลงเพจอ่า
ชีวิตนี้ฉันไม่เคยซื้อแอลกอฮอล์เลย
จริงดิ
พอเธอบอกเธอจะดื่มไวน์ฉันเตรียมโหลหนึ่งถ้ากินไม่หมดนะ
เว้ยนะรู้สึกผิดจังเขาบอกว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยซื้อแอลกอฮอล์ให้ใครเลยเพราะเขาไม่กินเขาไวน์ให้ใครเลย
ไวน์
วันนี้ซื้อไวน์เตรียมไว้
สองคนยังไงก็ต้องหมด
วันนี้พี่มามามาในฐานะมามาตัดเด็ดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ
ถ้ากลับไม่ได้ก็นอนโซฟาเนาะวันนี้เนาะ
เพราะว่าบริการเอาไม่อยู่ พี่ต้องมาคุมน้องชายของพี่
วะ เขามีดราม่ากันเหรอคะ อุ้ย
ไม่ได้เดี๋ยว
อันนี้ก็มีนี่
อ๋อพี่ไม่มี
หนูไปดีกว่า
พี่ไม่มี ไม่มีวันนี้วันนี้เราจะไม่ดราม่านะครับ
ไม่มี
มามา
เพราะว่าเราจะตัดในตอนประมาณสี่
อันนี้ป้าบ้านหลังใหม่นะครับเอาไว้ตั้งโชว์นะคะ
ว้าว
เขาไม่กินหรอกแต่ว่าสามีอาจจะจิบจิบได้
ได้
เอ็นดู
แต่ว่า
นี่ดีใจจังอ่ะ
ดีใจได้เจอทุกคน
คือแบบว่าเจอกันล่าสุดตอนที่ไปขอนแก่นเนาะคือยังไม่ใหญ่ขนาดนี้
อ่า
ครั้งหนึ่งอ่ะ เราเคยเป็น top spender แห่งติ๊กอ่า
อันนี้
TikTok เราเคยไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้
ด้วยกัน
เอาเหรอ
ยใช่ ครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ในจุดที่น่ารักน่ารักด้วยกัน
ตอนนี้เราไม่น่ารักเลยเหรอ
เราก็น่ารัก เราก็ต้องพูดแค่น่ารักอย่างเดียว
เอ อดีใจที่วันนี้ได้เจอคนแล้วผู้ใหญ่บ้านคือบินตรง
เออ
ไป
มาเลยอ่ะ
มารูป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 
เป็นเสียแล้ววันเนี้ยเป็นเสียแล้ว
มาอีกรูปไปหนึ่งอีกรูปไปหนึ่งเอาคนนี้ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะให้ไอ
อยากมาชูสองเสียนี้นะครับ
คุณมาด้วยสิ
อันนี้คือ
เอาถ่ายรูปกัน
อ่า
โอ้ยกล้องยิ่งกว่านักข่าวอะตอนเนี้ย
จังหวะนี้นะครับเราไม่ต้องพูดอะไรมากไปกินเหล้ากัน
แล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านคือบินตรงมาจากแก่นาง
ขอนแก่น ใช่แต่
วันนี้
น่ารัก
จริงๆแล้ว
ต้องอุ้ม
มาก
วันนี้
น้อง
วันนี้มีงานแต่ว่าอุ้ยวันวัน
ต้องดูแล
ตัดตัดเน็ต
ไม่มีไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกพี่
ตัดเน็ตป้อนไวน์แล้วก็ตอนนี้จะได้ละลายพฤติกรรมแล้วนะ
ก็ถ้ากลับไม่ได้เราก็นอนแถวนี้แหละกว้างอยู่โซฟงโซฟา
ว้าย
บ้านสวยมาก
สวยจริงๆ
ข้างบนข้างบนพื้นที่เยอะที่นอนเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ดิวกับ
วันนี้คงจะเหนื่อยมากเนาะวันนี้เดี๋ยวตั้งแต่เช้าช่วยได้นอนหรือยัง
ยัง
ไม่ไม่ได้งีบไปหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าพี่ดิวกับผู้ใหญ่บ้านไม่มาก็ไม่นอน
เลิศมากโอเคครับเดี๋ยวเราวันนี้ไป enjoy กันนะคะ
โอเคค่ะรอดูค่ะ
ดีนะที่ผู้ใหญ่บ้านมามาแบบไล่เรียกกันกับพี่ดิวไม่งั้น โดนไม่โดนโดนว่าไง
เขามาหลังกันไงเนาะ
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ดิวมา
เขา เขายิ่งจับผิดอยู่
แล้วแล้วทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ
เขายิ่งจับผิดอยู่ว่า
ดูแลน้อง
ด่ากันเสร็จหรือยังอะไรอย่างนี้ไม่เราจริงๆเราก็เราเราไม่เคยด่ากันเรากันนะแต่อาจจะแบบเหยียบเท้ากันนิดๆหน่อยๆตามภาษาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปดูต้องไปดูไคออน
อ๋อโอเค
โอเค
ต้องไปดูหนัง
หรอ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหน้า backdrop กันมา
ไป ตอนนี้ยังไงนี่นี่บอกเด็ก host ใหม่อ่ะ
เออ
มาสมัคร host เหรอครับ
ฟินคลับอะครับทุกคน
พี่ค่ะมันเป็นยังไงเล่า
เนี่ยเขาคัดหน้าตากับหุ่นนะ
มันปังเอา
หุ่นได้ไหมนี่
ขอดูหน่อย
เออเออ อันนี้แม่นะแม่จะแม่จะแม่เป็นหัวใจนะ
หุ่นบนหรือหุ่นล่าง ต้องเข้าใจก่อน
เอาเราหมดแก้ว
เอ้ยช่างมาเถอะ
มา
แล้วใครเทไวน์ให้ฉันขนาดนั้นน่ะ
อะไรวะ
ได้
คมแฝกแล้วนี่
ฟินคลับนะครับเร็วๆนี้เจอกันที่หาดใหญ่
อืม
เออเปิดเลย
เห็นไหมมันหลุดแล้วมันจะออก
ผู้ใหญ่เขารวยเขาได้กำไรเดือนละร้อยล้าน
ไปโป๊ข่าวได้ไงเดี๋ยวเขาจะรู้ก่อนอุตส่าห์เป็นความลับ ฟินอะไรนะฟินอะไรขนาดใหญ่นะฟินอะไรใหญ่ๆสักอย่าง
อืมฟินอืม เอ่อ ฟินแลนด์ <laughs> ไม่ใช่ฟินกับ
ลืมกันมันขอที่มันต้องรีบไม่มีฉันเป็นคนไม่มีนึกว่าวันนี้โอ้ยังไงยังไงจะต้องมาเป็นสามสี่ไม่ได้มีสักอันอยู่ในน้ำไม่รู้ใครมาก็ไม่ยังไปไม่ยังไปอะไร ชีวิตนี้ฉันเจอของแข็งฉันเจอของแรงเลยต้องถอยยอมรับได้ถึงกับจ่อยถึงกับหล่อยถึงกับแจงรู้รู้ต้องทำยังไงเลยจุดมุ่งหมายเลยโอเคไม่เรา
เจ๊ปากค่ะ วันนี้อยู่กับคุณพ่อนะครับ เจอวันวันไหนหนังคายอ้อไม่ได้คุยกันเพราะว่ามันอยู่ไกลกันมาก วันนี้ได้มาแบบใกล้ชิดนะครับ
เป็นแฟนคลับเขา ติดตามนักร้องในค่ายหมด
จริงเหรอ
จริงหมด รู้หมดเลย
เดี๋ยวโอกาสมากเชิญข้าวไปเยือนขอนแก่นให้หน่อยเด้อไปเจิมไปเจิมค่ายให้หน่อยนะ
ยินดีเลยลูก
เดี๋ยวค่ายเสร็จเดี๋ยวเชิญไปเจิม
พ่อดูตั้งแต่ ตั้งแต่ไปกับ แฟนอ่ะไปตามไอ้เจ้าตัวเล็กๆอ่ะ
ซีแกรมซีแกรม
ที่บ้าน ได้ดูตั้งแต่นู้น
เอาเหรอ
แกลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขออนุญาตยื่นไมค์นะคะ
วันนี้มา
ก็วันนี้นะคะขอบคุณแบบทุกๆคนัเลยที่มา
ก็ขอให้น้องเจนนี่มีความสุขมากๆนะคร บ
<laughs> มาแสดงความยินดีเรื่องบ้านด้วยแล้วก็มาวันเกิดนะคะ หนูแบบหนูดีใจที่ เออตายแล้วทำไมกูก็ซึ้งตลอด
เออ
หนูดีใจที่วันนี้แบบไม่ว่าหนูจะผ่านดราม่าอะไรหรือว่าแบบมีข่าวดีหรือไม่ดีขนาดไหน แต่ว่าวันนี้ทุกคนก็คือ ยังมาให้กำลังใจแล้วก็มาหาน้องสาวคนนี้นะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่าบางที อาจจะมีสิ่งไหนที่ผ่านมาที่เราเคยผิดพลาดหรือว่าเราแบบไม่น่ารักหรือว่าเราบางทีมองข้ามพี่ๆตรงไหนไปต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูยังเป็นน้องเป็นพี่แล้วก็เป็นเพื่อน เป็นทุกๆอย่างให้กับทุกคนเสมอสามารถทักมาหาหนูในฐานะน้องสาวคนเดิมได้เสมอนะคะ
เย้
แล้วก็วันนี้ขอบคุณป๋าเอกชัยด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ของหนูที่อุ้ย เหมือนเป็นพ่อไปแล้วนะคะที่มาทุกปีเลย <laughs> เป็นเป็นเป็นทุกอย่างให้หนูแล้วกัน
เอ็นดูเนาะ
ก็จริงๆ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาวันนี้
ถือแก้ว
เราต่างเห็นตรงกันว่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ มีความเก่งอันดับแรกแล้วก็ความอดทน
ต้องเป็นไอต้องเป็นไอถือ
ไม่ได้
จริงๆสถานะการเลื่อนขึ้นมา
กล้อง
ไม่ได้
แต่ละครั้งแต่ละเดือนแต่ละปี
อย่ามาตัดแก้วฉันแต่มัน
มันบ่งบอกตัวตนและบ่งบอกความเป็นคนฉลาด ในการใช้ชีวิต ทุกก้าวย่างของพวกเขา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นวันนี้ เขาไม่ได้อยู่ที่เลขหนึ่งแล้ว แต่ป๋าเชื่อว่าเลขที่สูงสุดของลูก มีในทุกๆวันตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปลูก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เลิศพี่เจนนี่เลิศ
เก่งที่สุด
เจนนี่เลิศ
รอดที่สุด เจนนี่เก่งมาก
ก็
แล้วก็ขอบคุณที่แบบ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่ามากันวันนี้แบบอบอุ่นมากๆนะครับทุกคนเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดเลยนะ
ดีใจเนาะที่น้องชวนเรามา เป็นเกียรติมากที่ได้มากิน น้ำเปล่าที่บ้านน้องเจนนี่
ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ว่าทุกคนในที่นี้นะครับคือคนที่มีส่วนช่วยในการ support เจนนี่และครอบครัวนะครับ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งทุกคนเลยครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับ
Happy birthday
ขอบคุณค่ะ ยูจินมีอะไรจะพูดไหมคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็สนุกให้เต็มที่นะคะพี่ๆ แล้วก็ใครที่เจนนี่อาจจะไม่ได้เชิญหรือว่าเห็นคลิปต่างๆของพวกเราบางทีอาจจะตกหล่นไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าจริงๆ ถ้าเคยเจอกันหรือว่าเคยร่วมงานเคยทักทายกันจริงๆมาได้มาได้ทุกคน แล้วก็หวังว่าปีหน้ามันจะยิ่งอบอุ่นขึ้นไป แล้วก็หวังว่าคนที่อยู่ในปีนี้ก็จะได้เจอกันอีกทีในปีหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ดิวขอบคุณพี่เฟิร์นขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณเพื่อนบูมขอบคุณพี่อเล็กนะคะขอบคุณพี่นูพี่เกมขอบคุณพี่ตีพี่กิฟต์นะคะน่ารักมากจ้างงานน้องตั้งแต่น้องแบบเพิ่งดังใหม่ๆเลยคนนี้พี่เจนะคะวันนี้ทำอาหารใต้มาให้หนูใครกินขนมจีนแล้วอร่อยพี่เจโบทาย่าเนาะเผื่อใครแบบหลายๆท่านไม่รู้จักแล้วก็พี่พี่หนูเล็กเพิ่งรู้จักกันในนามของศิลปินแต่ก่อนหน้านี้เป็นแดนเซอร์ให้พี่เขามาก่อน
ตัดเน็ต
ขอบคุณพี่แยมด้วยมาแล้วนะคะขอบคุณน้องครีมน้องกายพี่
ตัดเน็ตครับ บอกไม่ฟัง บอกไม่
อย่า
เบนซ์พี่
ฟัง
อย่ามาห้ามกินไวน์วันนี้
เบนซ์จริยา ขอบคุณอีมอนอีเบลิฟนะคะขอบคุณ
อย่ามาห้ามฉันกินไวน์วันนี้ไม่ได้
ขอบคุณน้องโฟนน้องไตเติ้ลนะคะเป็นน้องชายในค่ายเพลงที่น่ารักเสมอ
เหยง สิไม่อยากแก้วเขามาได้ได้เหยง
ของฉันค่ะ
แล้วก็ น้องจอมแพนด้าออฟฟิศที่ถ่ายงานให้พี่ในทุกปีนะคะขอบคุณพี่บวยพี่เกมพูดไปแล้วขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้หลังจากนี้สนุกให้เต็มที่ค่ะ
เธอไปกินเหล้าขาวคุณอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
วันเกิดใคร
หญิง
อ้าวขอบคุณลิลลี่ด้วย สวยไหมสวยขึ้นไหม
สวย
งั้นก็ขอบอกข่าวดีลิลลี่เลยแล้วกันนะคะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คือ
อะไรนะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
คือ ไม่มีอะไรหรอกพี่เล่นใหญ่
โอ้ย
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่วันนี้บินตรงมาจากขอนแก่นบอกอยากกินไวน์ถ้าไม่เมาไม่ให้กลับ
ไม่ได้
แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องๆนักดนตรีวงอะไรนะคะ
นะฮะ
ครับผม
แสดงความยินดีกับพี่เจนนี่นะครับพี่ยูด้วยวันนี้ บ้านหลังใหญ่หลังโตแล้วก็ happy birthday พี่พี่ดิวมาเป็นแดนเซอร์ไหมฮะพี่ดิวธีรพัฒน์คุณดิวธีรพัฒน์เป็นแดนเซอร์เร็วๆมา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 เป็นแดนเซอร์สวัสดีพ่อเอกด้วยนะคะเปลี่ยนไหมล่ะฮะ อุ๊ยเสียงดีขึ้นทันทีเปลี่ยนไหม
อาจารย์ต้องเตรียมตัวนะคะ
ได้ไหม
เตรียมตัวแล้วหนึ่งสองสามเอ้าเฮ้ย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 ไปไป
มาแดนเซอร์มา แดนเซอร์ชุดยัง มันโรมันจิบระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจมองผู้สาวเฮาสีเขาเรื่องห้อง ลงไปในงานบางดังสาขาสาลากลางเงินคนไอสะโทกอกสะตุขึ้นนี่เส้นเขาแท้แท้ละน้อง เขาคงสีคันเขาคงสีย้ำจนบอกมันยอมเราแต่สีเฮ็ดกันลวดทองว่าอยากขึ้นพักให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญยาวสาเด้อสองไปเดินที่สวรรค์สั่งได้อื่นไอเน่เด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอดไอเน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากันแล้ว อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญชื่ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแห่จะมาเอิญหาหน้าตาการอบ้านหลังก็บัง แอบบ้างบางเธอเงินโถกวยมันจะเล็กเวง เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรกดีละเขาสิปวดชาวทำการแสดงอีตับตับจนสวัสดิ์แจ้งทิศแล้วจะแม่สาแลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บเดียวมีเฮียลืมไอเด็กเด็กที่สวรรค์ได้อื่นไอเน่เด้อยังเธอมีแห้งขึ้นฮอตไอเน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก็แรง อาเอออาแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแอ เฮ้ยเฮ้ย เอวมาเอวมา
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยฮึฮึฮึ ฟ้ามาจอยแถ่ไปเฮ็ดที่อย่างมาบอกไปแน่ เอวมาแล้ว ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก็แรง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแฟนเจ้าบ้านเอิญหน้าตาการว่าบ้านหลังท้องบางใจน้องมันแค่บ้านบางเธอเกินเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่มาบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีกี่อย่างให้เราใจคือกับเจ้าบ้านผู้เขามาแต่ เมื่อแรกเองหลังเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับตับจึงสมาแจ้งที่เราจะแม่สาแรงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บเดียวมีเฮียลืมไปได้ได้กินสวรรค์สั่งได้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งเกินพัดไอแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดผัวเก่า ที่เคยกอดเศร้าก็แรง อาเอินไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอินซื้ออายบอก แน่เด้อละยามเธอมีแห้ง เออสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฟน โอ้ยแดนเซอร์สองคนนี้เต้นดีมาก อีกคนนึงกำลังได้ที่แล้ว สุดยอด ขอบคุณครับ
ปิดขับกินสมองหรือเปล่ากลางดาวอยากกินสมองเขาแต่ปิดปิดขับกินสมองหรือว่า
คุณไปมาแล้วนี่
อยากไปอีกอะสนุกมาก สนุกมาก
อ่ะเธอเอาใครหรือฉันเหมาไปให้
ไปล่ะ การันตีไหม
สนุกมาก อยากไปอีกแต่ไม่มีรถอะไรเลยเหรอ
วันวันที่คุณไปฉันก็ไม่อยู่เนาะ
จริงเหรอแต่ว่าสนุกมากพี่ขับสนุกมาก
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
อยากไปอีกอ่ะ
เขาก็เป็นเจ้าแม่บางคนอยู่แล้วแหละ
นี่ซื้อผู้ชายไปให้เขาด้วย
จริงเหรอ
ซื้อบอสไปให้
อยากให้ดูอะไรก่อน
จะพูดความจะพูดความจริง
เดี๋ยวให้ดูเป็นปินขับ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นคุณเหมาเต็มโต๊ะไม่ใช่เหรอได้ยินข่าว
ไม่ไม่ให้ดูปินปินขับพี่เฟิร์นอยากเห็นหรอวะ
อุ้ยเด็กของผู้ใหญ่อ่ะเด็กเราก็เยอะนะที่ไปสมัคร
อุ้ยสีผมเดี๋ยวให้
มีแต่ดีๆเลยเหรอ
ดีๆเด็กโลดขอนแก่น
ไม่ได้กังนัมคลินิกสิใช่ไหม
กลางน้ำพี่คือเด็กปะครับ
เนี่ยวันเนี้ย
ที่สมองที่หายไปเพราะกังนัมคลินิกคือไปไหนก็จะยึดเด็กกังนัมคลินิก
เออฉันซื้อหมดเลย
สี่สิบสาขาค่ะกังนัมคลินิกสี่สิบสาขา
ซื้อโตเกียวบ้างหน่อย
ไม่โตเกียวเคยคุยกับฉันไหมคะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเอ่อ
ฉันจ่ายเงินเลย
พรุ่งนี้ส่งส่งอะไรให้อะไรไปให้อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ฉันจ่ายเลยค่ะฉันจ่ายเลยค่ะ
ปีละเท่าไหร่เนาะ
อุ้ยหาไม่โตแล้วลบไปแล้วแน่เลยอ่ะ
อะไรนะ
กังนัมคลินิกสี่สิบสาขานะคะ
กังนัมคลินิกสี่สิบสาขาค่ะ
พิธีกรจากห้าร้อยเก้าสิบเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
กังนัมอ่ะคิดจะ
ไม่หรอ
จริงดี คือขอนแก่นเวอร์
คือเราต้องสวยไงเดี๋ยวจะเลือกเราไม่ได้ออกมา
อ่า
ไม่แต่รู้จักกันอยู่แล้วเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เลิศถึงอยากไปอีกไง
ไปอีกหน่อย
โอ้โลดอ่ะ
ไปบอกล่วงหน้าแล้วนะ
ได้
นัดกันนัดกันมาไหนอ่านัดกัน
ผู้ใหญ่ฉันก็ ฉันไม่ฉันก็ไปหมดตั้งหลายบาททำไมฉันไม่ได้แบบนารา
เดี๋ยวนะ ก็แม่รักในใจเดียวไง
ใช่แม่เรียกใจเดียว
อันนี้เขาโสดไง
แม่กังนัมคลินิกจะสปอนพวกหนูหน่อย
การน้ำคลินิกคลินิก
มีคนแบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งแล้วแม่จะไปเอาอะไรเยอะแยะ
สปอนสปอนไปฟินฟิน
มีคนแบ่งสมบัติให้แม่ครึ่งหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าวันนี้
เอารู้ได้ยังไง
เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวจะปล้นถูกเวลาได้ พรุ่งนี้กูจะปล้น
เดี๋ยวไปอยากให้ดู
ได้ที่ฉันซื้อนาราตลอดตั้งแต่นารา งานไม่เคย
ได้อุ้ยแหวนใหญ่จังเลยแม่ แม่ว่า แม่ไม่ดูของเทให้หนูเลยอ่ะ
นาราทุกงานทุกวัน
วันนี้วันนี้ enjoy เมามอยพี่น้องเมามอยกับพี่ๆน้องๆนะครับผมในวงการ
ขับเลิศมากนะ
ฟินคลับก็ทำถึงจ้าเขาการันตีแล้วจากนารา
การันตีเนาะ
จบ
โอเค